ตีพี่บอสสวัสดีครับอามือนี้มาอย่างีกมือนี้ไม่ย่ำตัวเลขครับถ้าย่ำตัวเลขครับโอ้แปว่าไ้คักงเลยนี่เนาะไปกลับไปฟันซ้ำอีกบอสไปฟันอีกเลยครับไปฟันอีกเลยครับเนี่ยแสดงว่าเขานหงไแสดงว่าเขาแล้วครับแสดงว่าเขาแล้วครับมบอกเลขตัวไรไปก่อนะบอกเลขหนึ่งเก้าครับหนึ่งเก้าครับครับหนึ่งแปดเก้า หนึ่งเก้ากับหนึ่งแปดเก้าครับบอกเท่านี้โอ้ล้วเป็นยังเที่ยอะไรมันใจว่าเรียกเรียกอีกเขาแทะคืออะไหมวดนี้อม่ฝันอีกได้ไหมครับคันโ่ฝันจะเก้าเขาลดบ่คันบ่ฝันอีกบม่ฝันอีกครับนี่เป็นสาเหตุที่เดินทางมาจากนั่นไม่ย้ำตัวเลขย้ำเลยฟันเลยมาเมื่อนี้หนึ่งเก้าหนึ่งเก้ากับหกหนึ่ง หนึ่งเก้ากับหกหนึ่งครับสามตัวเป็นตัวไหนก่อาหนึ่งเก้าแปดหนึ่งแปดเก้าหนึ่งเก้าแปดนะคร,ครเปิดเปิดนะมึงแปดเก้าหนึ่งเก้าแปดอืมนี่เนี้ยนี่เนี้ยโอเอฟซีมัน,น,มนขวังใจว่ากพ่อสอเกิดนะตกลงพ่อซออะไรกันเน่อวสันพ่อซอนีเดียครับนี่เดียนีเดียครับพ่อซอภาษาบาลังอ่ะพ่อสอภาษาสาเกล จำสองพันสามสองพันสี s <S ังดีนะครับเดี๋ยวยาวมือบังนะครับนะครับถ้าถ้าเป็นพอสาวใต้ก็จะเป็นสองห้าสามสี่วะรู้ครับสองห้าสามสี่นะถึสามาสามสี่น่ะครับอพรอสาเกิดพาอพรสาวอ่าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งบอกแม่อยุหนะพสภาษาพรัางคิดจะสักกา่ปีนี้อายุเท่าไหร่ครับปีอายุสามสสองครับ มีนี้ยุสาีสองสามสามสองลงน้ำบ่สามสองสามสามสองนี่จีบบ่สีทีเป็นเลขบ่บ่ลงเลยสามสองนี่ขึ้นว่าบ่เมนดอบตีคอนติเมีนติเมีนทีหกกับทีปเก้าหุ่นยุ่งสร็ละไรชหกกับทีเก้าคือมีซีหาเอาเขียนเพิ่มเนี้เขียนเขียนเขียนนะเพราะวัาห้เขียนรายละเอียดว่าปัจจัยเอฟที่เป็นจี่าตนีเน้นสองตัวธาตุอะไรที่อะไรก้าครับอืม เน้นเน้นเนาะเน้นเลยเน้นสิบหกกับสิบเก้าเอาประมาณหกหนึ่งบวกหนึ่งเก<อ>้ากับหกหนึ่งบวกคือใจก่อนหนึ่งเก้ากับหกหนึ่งจุดก่อนจุเก่อนล่ะเอาสิบหกกับสิบเก้าเหรอสิบเก้ากับสิบหกนี่คือตัวเน้นเอเอเด้อแต่เก้าขันว่าฟันยังหนึ่เขาแทะนี่น้าม่นที่เนาะ

เพราะมันกำัวตีนังกาอยู่เรื่ไหมผมผมซวยรหัวแล้วนะยอมาตีนังกาครับบานี้สีพ่อพผ่ดเวยครับอ่าขันขมาหนึ่งนี่ออกหนึ่งหกกนงเก่ารดครับผมครับชั่วชัช่อ้าวนี่ครับผมหัดนี่นี่ให้ว่ามันใจจักเปร์เอ็เส้นกตีเป็นเปรืเอ็เส้นโอ้ผมเมือนลายด้ครับเนี่ยผมเมือถามรวยคนนะ คมเงหมายถึงว่ามันใจจักเปอร์เซ็นนะห้าร้อยเปอร์เซครับห้า <c oughs> อยเปอร์ซครับมุ้ยมันใจห้าร้อเอร์เซ็นคันแม่นเต็มพันตมันใจห้าร้อยผพว่าคันแม่นห้ารอยเต็มอ่ามันใจห้าร <c oughs> อยเต็มพันต่มันใจห้าร้อยเมาะโอ้ย <c oughs> มันใจเครื่องเดียว <c oughs> ของตัวนี้รง <c oughs> เอากรลองลองเบิรงครับโ่อพี่น้องับผมมากระลองมึงเด้อนนที่ปีหนตีพีบอกสีมาคันว่ามันใจพอเดินทางมากฮอดบ้านบุญพระลวยมันทอด งวดมันใจค่อยสีมาอแล้วคันงวดได้เราะมันใจนี่ถามสัมผั์กับู่้ห้สัมผัสอ่ถามสัมผณ์บอกว่ามาห้สัมผัสเลงในหน,น้าได้เขรขกว่าว่ามันใจอ่าคันงวดได้มันใจมาเองไม่ต้องบอกนี่ครับยังงวดนี่กับตีพี่บอกบอกว่ามันใจมาเองเลยไม่ต้องเอืน้นอ่าครับผมซึ่งงวดนี้ตีพี่บอกให้เน้นไปที่หนึ่งเก้ากับหนึ่งหกาสองฮางกันต่อ มีแปดเก้าอีกแปดเก้าตัดออกมาจากหนึ่งเก้าหนึ่งปอ่าเพราะเพราะว่าบางคนสีบอเบลเล่เรียขาม,มันตถอรับรเล่เรียามก็เลยเอามาตัดเซกันให้เพราะว่ามีโอกาสเป็นไปได้พาอสอก็คือหนึ่้าเก้าหนึ่งอายุตอนนี้ก็คือสาสบอะไร 32, <38. S 1> สามสิบสอเอ็ามสามสิบเอย่างสาสอง ปรนมาณนี้ปะครับสามทิเบ็อย่างสามปีสองปีสามสองเดียวท่านว่าแต่อายุป่าวประชันเนาะอ,อายุนี่มาลาใไ่เป็นตัวเลขครับอ้าวอันผู้ใดเห็นน้องเนื้อจากนี้ยังไหกันไปพินิจพิจารณานาเอาแต่ขันตีพี่บอกได้ฟันนี่เห็นว่าคักเติอบอยู่วันต่อไปจะลองออกไปเป็นแนวทางทั้งคน,น,นคเาาน,น,นะาะเจ้กากันใกล้เขาเขาต้อนนี่เนาะครับเขาต้อนสองสามวดยุ่กันใกล้เขาก็ได้ครับก้ลุดกะ บางที่กะรุดอยู่ครับรุดอยู่อืมแต่มมหรุดว่าแม่มาบอกเลขว่ารุดจักเทียครับอ่ครับว่าได้ว่ามั่นใจกับที่ว่ามาบอกตอนไปเนาะครับอืมอันนี้ความฟันจะได้ฟันฟันวางเลยก็เท่าความฟันในเอฟที่ฟังอีกตลอดเลสาเหตุที่ตีเลขตังนี้เน่ะฝันแรกม่ฝันสองครับเอาทั้งฟันแรกฟันสองกับฟันแรกก่อนฝันแรกมีปลายเลนโ่งบานปโร่งบาน ไปพ่อตำรวจทหารบ้นนี้เขาเล่นทิมระเบิดมหาพงศนะทิมระเบิดมากระเบิดแตกตุวมเลยว่าเอาเป็นควันใเสื้อโอ้เป็นควันว่าระเบิดมันเหรอว่าระเบิดมันตื่นก่อนอืมหมายหมายถึงเฮ้าเตือนในฝันน่ะหมอ้จังไหนครับเฮาเฮาเฮ้าเตือนจากฝันตื่นจากฝันโอ้เตือนจากฝันก่อนครับเฮ้ยขันเฮ้ายังมาเตือนตอนนั้นอาชีระเบิดก็ได้ครับโอ้ต้องเข้าใจได้ไหมพี่น้องเนี่ยเขาทิมระเบิดมาก ระเบิดป่อแต่ระเบิดว้อนานนะครับแต่ว่าป้อเนี่ยอาจจะเป็นระเบิดคว้นก็ได้เพราะเพราะว่าทีมแม่ไม่ขึ้นอยู่ครับแม่นมั้ครับเขากีมระเบิดตึ้งมากนี่คว้นอยู่แต่ว่าบอฮัดระเบิดตูมตดำยังขึ้นมากบอแม่นบอครับออืโ้จะเลยมั่นใจว่าเลขเนี่ยสีอยู่ในพ่อศเกิดเนี่ยล่ะเปิดว่าครับเนาะครัอ้าวพู้ใดเห็นตัง ผู้ได้เห็นนอกเนื้ออย่างนีาก็คอ,อมมนใตคิดมากครับแบ่งปันกันเมื่อน,นี้มนที่สิมหาแล้วเนาะมือเอือนกับเสื้อสีได้ฟังจีได้เหจนจนครับตัวฟันที่สองอันที่งฟันเห็นคู่ออยคู่ควรบอลโค้ดบอลชื่อค,คอู่คอ้อยเพิ่มมาเพิ่มมาอะไรบานี้ฟันเห็นเพิ่นมากผมก็ช่วงเพิ่มมาโว้ยไอ้แ้วเราคือมาเตะบอลมาทัานโถวเราคือมาเตะบอล บา่านนี้เป็นวางห้งเตะเก่งกว่าตอล์ฟตีวะะ่าท่านเล่าซ้ำนี่ครับตีเป็นเลขท่านที่เลยตีเป็นเลขท่านที่เลยอายุเล่าว่าสิบห้าโอ้กอางเถอมาป่นานนี้เนาะเขาถามท่านนั่นเป็นเลขรู้กันไหมครับ,<ด>บฟันเห็นกันฟันเห็นคนรู้จักนี่เสื้ออายุเอาเแมนลวดครับแปลกแปลกแปลกกันฟันเห็นคนรู้จักมาหาเนี่ยเมื่อวานทีเปลี่ยนในกรณีจะให้เสื้ออายุขยเย่าเลยครับ ผมก็เทพฟันเห็นลักษณะนี้งวดก่อนงวดที่มันออกหา่างวดที่มันออกหกห่านะครับฟันเห็นไอ้ปลารัดงใช่อายุเก้าสิบห้าปีมันปิ่นหอกนักเตะจากเก้าสิบห้าเป็นห้าเป็นหกหานะครับหกห่เหาเพราะฉะนั้นว่าี่นี่รอ,อบครอบแล้วก็จัดการให้เรียบร้อยแล้วครับเลขที่ได้ก็อีหลีก็คือนหนึ่งเก้าแต่ว่าให้ปิีนให้เป็นหนึ่งหกนะ อายุคู่เท่าไรก่ออายุคู่สี่สิบห้าครับอ๋อดุนพินิจไฟมั่นเดอ้อพ่อยพี่น,อน้องผมขอบว่าไหยกันกว่าเพื่อนว่าสิฟันเห็นเพนั้นผู้นี้ตีเป็นเลขเบิร์เดี๋ยวนี้สองหน้ากระดาษจะว่องว่าเดี๋ยวนี้นะครับอ่ากันว่าเพื่อนไฟนี่นรรต้องต้องเป็นยังดีครับบอกแต่ว่าลัฐที่เย้่เปเนีังเช่ีเนาะอันิกาบ่ว่ากันที่ว่าเอ่อเป็นเปลี่ยนการตีความฝันของแต่และบุคคล ผู้ใดฟันจังไดเคยมันเปลี่ยนจังไดสิกทีก่ะเอาว่วาเบาสู่กันฟังเนะาะวันนี้มี่อย่างที่ฝากถึงเอฟซีฮะวะสมมติว,ว่าขันสมมติว่าเลขที่ปั๊บงวดนี้ยังเสียอ่าง,งาวดหน้าก็ว่า,า,วาบอกต้องงวดอีกเนี่ยเด้อนะขันขันสมมติว่าได้เลขวะขันว่าได้กับว่าได้บ้าดอกกินขาน้าวไปพูดหนีว่าแลกกระได้มาเจ้าสาวเอาให้ มาเลี้ยงวัวแล้วครับมาเลี้ยงวัวน้ำครับปลาท้อเลี้ยงนิสัยวัวอยู่ทรงเปียครับอืมนี่วัวความเงี้ยนะครับอ่าสรุปเลขทีพีบอกแล้ครับผมวันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกชอบก็จัดขัดก็หันแล้วพี่น้องครับผมเลขสามตัวมีอยู่สองชุดน้ำกันก็คือเก้าหนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งอันนี้ก็คืออ่า เป็นในส่วนของพ่อสอเกิดเนาะ,ะส่วนฝันเห็นคู่นี่เป็นซี่ฮาวันเปล่มือนี่มน้ามีมนไฮเกือเชือ19กับ16นะครับตัวร่องกับเชือด89นี่มาเนียนนะครับมือน,นี้ต้องบอกว่าเนียนเพราะว่าเป็นโค่งชุด้ทยท้ทยสุดแล้ววันที่สิ1าพรุ่งนี้ได้ลุ้นได้คุยได้เฮแล้วเนาะอ่ะบาดิกาเวลากับซิบีาซแลบาดิกา ขอบคุณหลายๆสำหรับไม่ส่วนของโตเล็กแนวทางของตีพี่บอกครับผมขอบคุณหลายๆครับตีพี่บอกครับผมหลายๆครับ